เบิ่งเลยล่ะค่ะพี่น้องจ้า นี่นะคะ หากเขาเกิดอีหลีค่ะเอาไปให้ไกลพี่น้องเบิ่งน้ำนะคะ เบิ่งนะตัดจังสีเนาะค่ะพี่น้องจ้านี่เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ อันที่มันเป็นดอกอยู่นี่ก็ตัดออกเนาะค่ะเนาะแล้วก็ ค่ะนะคะ นี่เลยค่ะ ตัดออกค่ะ นี่เนาะค่ะ ตัดออกคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องจ้า เพราะว่ามันอัน นี่ก็ตัดออกคือกันค่ะเนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะเอาซ้ำนี่เนาะค่ะพี่น้องนะ นี่นะคะ ง่ายๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องนะ นี่นะคะ ค่ะมาเบิ่งเนาะค่ะว่าเขาออกหากหลายปานใดนะคะ เริ่มจากต้น นี่ก่อนเนาะค่ะพี่น้องจ้า เบิ่งนี่ล่ะค่ะ หากเขานะคะโผล่ออกมาเนาะค่ะ เบิ่งนี่ล่ะค่ะพี่น้องจ้า หากเขาโผล่หลายล่ะค่ะเบิ่งดู เบิ่งนี่ล่ะค่ะ หลอดแล้วค่ะ มาเบิ่งต้นนี้ต่อเนาะค่ะ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ก็คือกันค่ะพี่น้องเบิ่งนั่นล่ะ เขาเริ่มแล้วเนาะค่ะเนาะ ก่อนนิสาสิอยากเบิ่งติค่ะ ลางเทื่อนิสาบ่อยู่บ้านนะคะมันเหมือนจะแห้งๆนะคะ นิสาอยากเอาลงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวสิบ่ได้ลงดินนะคะ ค่ะ เบิ่งนั่นล่ะค่ะพี่น้องจ้า หลอดเนาะค่ะเนาะ คิดได้คิดดีก็อยากเบิ่งซื่อๆนะคะอยากรู้นะคะว่าเขาเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะว่าเขาสิซ้ำยากบ่หั่นนะ โอ้ยเนี่ยหากเขาแตกอะยะอยู่ค่ะพี่น้องจ้า เบิ่งนี่ล่ะค่ะโอ้ย เบิ่งนี่ล่ะค่ะ หากเขาแตกอีหลีค่ะ เบิ่งต้นนี่ต่อเนาะค่ะพี่น้องจ้าเบิ่งดูล่ะ แห้งคักล่ะค่ะเขาก็อยากลงดินเนาะค่ะเบิ่งนั่นล่ะ เบิ่งนี่นะคะ นี่นะคะ สากะสิปลูกเลยเนาะค่ะเนาะเอาลงดินเลยเนาะค่ะนะ เพราะว่าเขาอยากลงดินไปแห้งแล้วค่ะเดี๋ยวเขาสิ แห้งเนาะค่ะนะ นะคะ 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 อันนี้ก็แห้งแล้วค่ะเบิ่งด้วย อันนี้ก็เบิ่งได้แล้วค่ะ เริ่มอันนี้เบิดแล้วค่ะ เริ่มออกฮากเบิดแล้วค่ะ เบิ่งได้แล้วค่ะ เบิ่งเนาะค่ะว่านะเกิดขึ้นกันนะคะเบิ่งดูละ เบิ่งได้แล้วค่ะ นะคะ ก็สิปลูกเบิดเลยเนาะค่ะ สิแห้งเบิดนะคะเอาลงกระถางก่อนนะคะ จังสิมาให้พี่น้องเบิ่งน้ำอีกเทื่อนึงนะคะ ค่ะ นี่ก็เริ่มออกหากแล้วคือกันนะคะพวกนั้นล่ะ คนมักปลูกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เริ่มเหี่ยวแล้วเนาะค่ะเนาะคือสิบ่ลงก็สิบ่ไหวแล้วนะคะ เห็นไหม ค่ะพี่น้องจ๋าเอาลงดินเบิดแล้วก็กดให้แน่นๆเนาะค่ะเนาะ กดให้แน่นๆเบิดทุกต้นนะคะเนาะ รากเขาสิบ่ได้แห้งนะคะ นะคะ นะคะ แล้วนิสากะหดน้ำอีกเนาะค่ะแล้วก็พักเขาไว้เนาะค่ะเนาะจนกว่าเขาสิแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ ใหญ่ไว้ค่ะ ใหญ่ไว้แตกก่อไว้ค่ะพี่น้องจริงๆแล้วคนเยอรมันเนาะค่ะเนาะแดดส่องตาจริงๆแล้วคนเยอรมันนะคะเขาสิปลูกต้นไม้ตามฤดูกาลเนาะค่ะ แต่ว่า นิสาก็เลือกปลูกเอาอันใดที่แบบว่า เขาเขียวโดนนะคะแล้วก็ ออกดอกตลอดนะคะออกดอกเบิดปีค่ะพี่น้องคันเปรียบเทียบของไทยเฮาเนาะค่ะก็สิเป็นพวก ทองอุไรนะคะ ทองอุไรเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ โป้ยเซียนบ่ค่ะ คุณนายตื่นสายบ่ค่ะนี่นะคะ แต่ว่าอันนี้เขาสิบานกลางวันกลางคืนเขาก็สิบานอยู่เนาะค่ะเนาะ มีความภูมิใจมากมายเลยค่ะพี่น้องจ้าเนาะที่เฮ็ดเองได้นะคะเนาะ อันนี้นิสาซ้ำกับ น้ำยาชูกำลังเนาะค่ะแต่ว่าเสียบซื่อๆนะคะเสียบโดยที่ว่าเฮาเสียบใส่ดินซื่อๆนะคะกะยั่งค่ะพี่น้องภูมิใจค่ะขนาดใดค่ะ <laughs> อันนี้ชำเองเนาะค่ะ กอใหญ่คักค่ะ นิสาก็สิเอาออกเนาะค่ะ อันใดที่มัน เริ่มเหี่ยวนะคะ นี่นะคะ เหี่ยวก็ตัดออกค่ะ พายุเข้าค่ะเบิ่งนั่นล่ะ เขายาวเนาะค่ะ นี่นะคะ อันใดเหี่ยวก็ตัดออก นี่นะคะ นี่นะคะ ใหญ่คักค่ะเบิ่งนั่นล่ะ ใหญ่ละแตกละค่ะ เริ่มแตกละค่ะ แตกกิ่งนะคะนะ นี่นะคะ อันนี้นะคะ พี่น้องจ้า ซื้อเนาะค่ะ บานเนาะค่ะ อันนี้โรยค่ะ พี่น้อง นี่นะคะ เขาสิผลัดกัน บาน เขาสิผลัดกันโรยอยู่จั่งซี้นะคะ นี่นะคะ นะ อันออกก็ออกเนาะค่ะ อันบานก็บาน อันเริ่มออกก็เริ่มออกเนาะค่ะ อันบานก็บานค่ะ อัน เหี่ยวก็เหี่ยวค่ะ สิอยู่จั่งซี้นะคะ พี่น้อง ตลอดปีนิสาก็เลยมักปลูกเนาะค่ะเนาะ Geranium เนาะ อันนี้พันธุ์นี้นิสาซื้อมาคือกันนะคะ พี่น้อง แต่ว่า พันธุ์นี้นะ เป็นสายพันธุ์เดียวกันนะคะ แต่ว่าเป็นพันธุ์เลื้อยเนาะค่ะ เขากำลังเลื้อยลงนะคะ เพราะว่านิสาซื้อหล้าๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าช่วงหลังๆก็มีปัญหานะคะ นิสาก็เลยแบบว่า ซื้อบ่ได้นะคะ เป็นพันธุ์เลื้อยเนาะค่ะ ใบเขาก็สิ ใบเขาสิต่างกันอยู่เนาะค่ะเนาะ เขียวอ่อนกับเขียวแก่อยู่นะคะ ต่างกันอยู่ ต่างกันอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ละสีนี่ แต่ละสีนี่ สิแตกต่างกันอยู่ค่ะ ใบนะ สีใบของเขาเนาะค่ะเนาะ สีเขียวเข้ม เขียวอ่อน หรือออกลายๆนิดๆ อิหยังก็ว่าไปเนาะค่ะนะ ลองดูละค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ ดีงามมากเลยค่ะ ทนแดดเนาะค่ะพี่น้อง เป็นดอกไม้ที่ทนแดดเนาะค่ะ ทนแดด แดด 30-40 กาดนะคะ ทนได้สบายเลยนะคะ เขามักแดดเนาะค่ะเนาะ ว่าแต่เฮาหดเนาะค่ะเนาะ เขาก็สิบานเขียวอยู่จั่งซี้เบิดปีนะคะ เบิ่งนั่นล่ะ ต้นนั้นใบสีเขียวเข้มในจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่า เขาออกสีเข้มกว่า พันธุ์นี้นะคะเนาะ ต่างกันอยู่ค่ะ ต่างกันอยู่ค่ะ แต่ละต้นเนาะค่ะเนาะ สวยงามคักค่ะพี่น้อง งามนะคะ งามในความที่ เขาบานอยู่ตลอดเวลานะคะ นี่ค่ะ ลองดูค่ะ กำลังซ้อมดอกเลยค่ะ กำลังซ้อมดอกเนาะค่ะกำลังแตกนะคะ เยอะแยะเลยค่ะนั่นละ นะคะ นะคะ บานก็มีนะคะนะจุ่มก็มีค่ะนี่นะคะ นิสากับมักนะคะนั่นแหละค่ะ ลักษณะเขาก็สิเป็น เวลาเขาจุ่มๆเนาะค่ะเขาตุ่มๆนะคะเขาก็สิเป็นย่อยๆลงมานะคะ นี่นะคะสิเป็นจังสินะคะ นี่นะคะ นะคะ เขามาเบิ่งไกลๆกะ นี่นะคะ เขาคัดเขาบานแล้วเขาก็สิ นี่นะคะ นะคะ นะคะ เอาละค่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่ติดตาม ให้กำลังใจค่ะเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ